สวัสดีครับ พี่ๆและเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ เอ่อต่อเรื่องเงียบและทีมงานแสนสุภเครื่องอยู่ที่วัดหนองกระทุ่มนะครับ ผมจะพามาดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ พี่ๆและเพื่อนๆครับ นะครับเอ่อจะมาพามาดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าวัดแตกแน่ๆครับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ วัดแตกแน่ๆนะครับ มาเป็นสองคันบัสนะครับ มานอนรอนะครับ พี่ๆและเพื่อนๆนะครับ มานอนรอนะครับ นะครับ มานอนรอนะครับ เอาละครับ ผมบอกได้เลยว่าขณะนี้วัดหนองกระทุ่มนะครับ เอ่อกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ด้วยเพราะบารมีกู้ปั่นนะครับ ที่จะมาร่วมพุทธาภิเษก และรับเหรียญแจกทานกันนะครับ มาเยอะมากฮะสองคันบัสครับ นี่ฮะผมบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆไม่รีบมา ผมบอกเลยไม่รู้จะพูดยังไงฮะเยอะจริงครับนี่ฮะ เดินทางมาแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เดินทางมาแล้วนะครับ เยอะจริงครับ ผมบอกเลยว่าเยอะจริง งานนี้วัดแตกแน่ครับ ขนาดจองเสียตังค์นะครับ วันที่เปิดจองวันที่เก้ายังเสียตังค์ยังมาเป็นขนาดนั้น แล้ววันนี้แจกฟรีครับ พี่ๆและเพื่อนๆจะเป็นยังไงลองดูฮะนี่นะครับทะเบียนรถจำไว้เลยนะครับ นี่ฮะมาส่งกันแล้วนะครับ นะครับ หลังอีกสามคันนะครับ ลูกพี่บอกสามคันมาจากจังหวัดไหนฮะมาจากตรงไหน
เออผมมาจากนครปฐมเลย
นครปฐมใช่ไหมครับนี่ฮะเกณฑ์มาสามคันนะครับ นี่ฮะเดินทางมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โหบอกได้เลยว่างานนี้เต็มพิกัดครับ วัดฮือฮาแน่ครับ วัดฮือฮาแน่ นะครับ นี่ฮะสามคันนะครับ สี่คันด้วยนะหนึ่งสองสามสี่คันนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับสี่คันนะครับ ไม่รู้ใครจัดมานะครับสี่คันนะครับ นะครับ เพื่อจะมาร่วมงานพุทธาภิเษกเอ่อวันพรุ่งนี้นะครับนี่ฮะนี่นะฮะนี่เดินทางมาจากไหนครับป๋าเนี่ยจากไหนครับ กรุงเทพอ๋อกรุงเทพเหรอครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดครับผมบอกเลยงานนี้สุดยอดฮะนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ฮะสี่คันรถบัสนะครับสี่คันรถบัส ต่อเรื่องเงียบไม่อยากจะคิดภาพเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไง วันนั้นมาออกโรงทาน โอ้โห คนเยอะขนาดนั้นขนาดเสียจะเสียตังจองพระนะ นี่ฮะ นี่ฮะเราพามาแล้วนะครับงานนี้ผมบอกเลยบึ้มครับ นี่ฮะ แต่เพื่อนๆและพี่ๆไม่ต้องตกใจนะครับเรามีโรงทานนะครับ มาช่วยเยอะมากครับครั้งนี้เรามีโรงทานมาช่วยเยอะมาก นะฮะติดตามกันได้นะครับติดตามกันได้นี่ต่อเรื่องเงียบและทีมงานแสนสุขพระเครื่องไลฟ์สดนะครับ นะฮะสถานการณ์ ปัจจุบันเลยนะฮะเป็นจริงฮะสดๆครับ นี่ฮะ สดๆครับสดๆนะครับ นี่ฮะ โอ้ ตกใจฮะต่อเห็นแล้วตกใจเลยนะครับตกใจนะครับนี่นี่ขนาดยังไม่ทันได้เริ่มแจกนะฮะมาถึงก็มาถึงก็น้ำก่อนเลยนะครับ นะครับมาถึงก็น้ำก่อนเลยทีมงาน สังวานวงสวัสดนะครับทีมงาน สันสุภเครื่องและ ทีมงานพี่กรณ์เมืองการนะครับ นะครับทีมงานเจ๊แยมวิยดานะครับเฮียมดของเรานะครับนี่ฮะที่ได้เอาน้ำมานี่ครับทีมงานเจ๊แยมนะครับ นี่ฮะ เราบริการให้ครับบริการให้ครับนะครับเราบริการนะครับ นะครับ เนี่ยมาถึงก็รอน้ำก่อนเลยหิวครับหิวหิวหิวนะครับนี่สถานการณ์สดๆครับสดๆนะครับ นะครับจากใจทีมงานของเด็กวัดหนองกระทุ่มนะครับทุกๆท่านที่ร่วมกันนะครับ นี่ฮะนี่ฮะมีประโยชน์ฮะบอกกันเลยว่าน้ำที่ท่านทำบุญมาที่ท่านช่วยกันมาเนี่ยฮะได้อย่างนี้จริงๆครับน่าชื่นใจครับ เราแจกแล้วเราก็มีความสุขนะครับเราแจกแล้วมีความสุขเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเอ่อ ทีมงานแสนสุขเครื่องจะแจกขนมจีนนะครับออกโรงทานร้อยโลนะครับขนมจีนแกงไก่นะครับนะครับขนมจีนแกงไก่ร้อยกิโลนะครับแล้วทีมงานพี่กรณ์เมืองการจะมีข้าวนะครับ รองรับคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ท่านเท่านั้นได้เลยนะฮะ หนึ่งหมื่น ท่านนะครับทีมงานพี่สังวานวงสวัสดิ์ก็จะมีข้าวต้มคืนนี้จะมีข้าวต้มเลยฮะแต่เราจะเริ่มทำกันเลยนะครับเราจะเริ่มทำกันเลย นะครับบอกได้เลยว่างานนี้ รวยไม่หยุด ฉุดไม่อยู่จริงๆครับฉุดไม่อยู่จริงๆถ้าพี่ๆและเพื่อนอยู่ใกล้เดินทางมาครับเดินทางมาพี่พี่มาจากจังหวัดไหนนะ
กรุงเทพค่ะ
ตรงไหนของกรุงเทพครับตรงไหนครับ
แถวไอ สถานีรถไฟหัวลำโพง
สถานีรถไฟหัวลำโพงอ๋อ มาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงฮะหลายที่ครับ หลายที่นะครับหลายที่นะครับ นะฮะเยอะจริงครับผมบอกเลยว่าเยอะจริงนะครับ <laughs> งานนี้วัด แตกอีกรอบนะครับวัดแตกอีกรอบแน่นอนฮะ นะครับวัดแตกอีกรอบแน่นอนครับ นะทีมแม่ครัวเราก็เตรียมพร้อมฮะนี่ฮะ ทีมงานนะครับ นี่ครับทีมงานพี่สังวานวงสวัสดนะครับทีมงานพี่สังวานวงสวัสดนะครับที่จะมาออกข้าวต้มเย็นนี้นะครับออกข้าวต้มเย็นนี้และเด็กๆนะหนองกระทุ่มนะครับที่มาร่วมกันนะครับเดี๋ยวป้ายเอ่อ แสงสุภเครื่องกำลังจะขึ้นนะครับกำลังจะรอเขียนอยู่นะครับกำลังจะรอเขียนอยู่ ครับนี่ฮะทีมแม่ครัวนะครับทีมแม่ครัวสู้กันหมดครับไม่ต้องกลัวนะครับทีมแม่ครัวนะครับอันนี้แฟนพี่แจ็คนะครับ นะฮะ บอกได้เลยว่างานนี้ นี่ฮะ นี่ครับพี่กรณ์ของเรานะครับเอ่อพิธีพุทธพิเศษพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดนะครับบริการดีๆจากกรเมืองการและทีมงานข้าวสองร้อยกิโลกรัมรองรับคนถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับเมนูอาหารก็จะมีผัดกะเพราหมูนะครับมีข้าวต้มหมูนะครับตอนเย็นมีแกงป่านะครับ นะครับเรายินดีต้อนรับตลอดนะฮะทุกท่านนะครับพี่ๆและเพื่อนๆเราเดินทางมาได้เลยฮะเราต้อนรับหมดฮะงานนี้ลงทานบอกได้เลยว่ายังไม่มาอีกประมาณยี่สิบกว่าซุ้มนะครับยังไม่มายี่สิบกว่าซุ้มนี่ฮะรถนะครับมาเป็นคันรถบัสรถบัสเลยนะครับบอกเลยฮะ นี่ฮะ นะครับผมพูดจริงนะครับผมพูดจริงนะครับ ถ้าท่านยังอยู่ใกล้ๆเดินทางมาได้นะครับพรุ่งนี้จะมีพุทธาภิเษก ครั้งใหญ่นะครับของวัดหนองกระทุ่มนะครับรุ่นรวยไม่หยุดนะครับรุ่นรวยไม่หยุด
พรุ่งนี้ไม่มีจับฉลากแจกเลยนะครับ
อะไรนะครับ
ไม่มีจับฉลากมั้งแจกเลยครับพระ
พรุ่งนี้แจกครับพรุ่งนี้แจก
ไม่ไม่มีจับฉลากนะครับ
เออไม่มีฮะแจกฮะแจก
ขอบคุณครับมาจากจังหวัดนนท์ครับ
ครับ มาจากจังหวัดอะไรนะ
นนท์ครับ
จังหวัดนนท์นะครับนะครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดนะฮะสุดยอดนะเดี๋ยวเราข้าวต้มตอนเย็นๆเราจะมีข้าวต้มให้นะครับข้าวต้มแจกนะฮะ ออกโรงทานนะครับนี่ฮะทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของเรา ครับและเดี๋ยวผมจะติดตามสถานการณ์ให้กับพี่ๆและเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเนื่องจากเห็นแล้วตกใจครับเนื่องจากเห็นแล้วตกใจนะครับก็ ครับต่อเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นหน้าที่ปลื้มนะครับและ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 ดีใจแทนแทนวัดหนองกระทุ่มนะครับที่มีศิษยานุศิษย์มาร่วมพุทธาภิเษกกันเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆด้วยกระแสร้อนแรงตอนนี้ถ้าท่านยังไม่มีนะครับ ผมขอแนะ ถ้าท่านยังไม่มีขอแนะนำให้ท่านจองก่อนนะครับ เอ่อไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับเอ่อเช่าที่ไหนได้เช่าเลยฮะผมบอกเลยว่างานนี้ร้อนแรงแน่นอนนะครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันครับผมจะติดตามให้ตลอดนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับคลิปวิดีโอจากทีมงานแสนสุขพระเครื่องนะครับคุณต่อเรื่องเงียบนะครับ เดี๋ยวก็ไปคุยกับพี่กรณ์เมืองกาญจน์หน่อยแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศของทางวัดนี่เป็นอย่างไรนะครับเห็นว่าพี่กรณ์ไปเปิดโรงทานด้วยนะครับครับสวัสดีครับพี่กรณ์นะ
ครับสวัสดีครับผม
เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เห็น คุณต่อเรื่องเงียบนะรายงานมาว่าโอ้ผู้คนมากมายเต็มพื้นที่แล้วนะพุ่ง
ก็ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดก็ช่วยงาน
เป็น ครับ
พุทธาภิเษก วาระที่หนึ่งนะครับ ซึ่งคืนนี้ก็จะมีบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่รวมทั้งหลวงปู่ก็ปลุกเสกกันก่อน ตอนนี้ก็ข้างล่างก็โรงทานก็เริ่มเริ่มทำกันแล้วครับ มีน้ำมีข้าวต้มให้ทาน แล้วก็
อืม
มีคนมาขายของอะไรก็เริ่มเยอะละ ส่วนคนที่จะมา ร่วมพุทธาภิเษกกับ มา รอรับเหรียญแจกทานนะครับตอนนี้ก็มาประมาณสี่ห้าร้อยแล้วครับ
ครับ โอ้โห
ก็มีรถมาส่งก็เข้าไปสอบถามดูก็มาจากต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ก็นอนนอนพักผ่อนอยู่บนศาลา
เหรอครับอืม เหรอครับอ๋อมีมีมีที่ให้เขาพักกันใช่ไหมครับโอ้โห
ศาลาข้างบนนะครับ อ่ามีมีมีที่ให้เขาพักอยู่ครับ
แหมผมก็อยากไปนะแต่กลัวไม่มีที่นอนอย่างเดียวอะ <laughs> ถ้าไปตอนนี้ก็ยังยังน่าจะทันอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรีบไปแต่เช้าแล้วกันจะได้มีที่จอดรถ
<laughs> ต้องมา มา ได้ครับได้มาแต่มาแต่เช้าก็เดี๋ยวผมดูที่จอดรถให้ครับพี่บริการให้ครับ
ครับครับ เออแล้วเออเห็นว่าพี่ออกโรงทานนี่พี่เตรียมอะไรนะข้าวเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ข้าวสารสองร้อยกิโลก็คือ
สองร้อยกิโลอืม
สี่ห้ายี่สิบก็ไม่พอแล้วครับ ดูไปเมื่อกี้ไปซื้อมาเพิ่มอีกอ่าสองกระสอบก็เป็นสามร้อยกิโลละ
เหรอครับ ยังไงก็เหลือกะเพราไข่ดาวไว้ผมจานหนึ่งนะคราวที่แล้วผมไปจะไปเอาข้าวต้มมัดนี่ไม่ทันนะ
นะฮะ ครับ ได้ครับได้ข้าวสารสามร้อยกิโลครับก็
อ๋อ
รองรับคนได้ประมาณหนึ่งหมื่นครับคำนวณดูละรวมทั้ง
อืม
ขนมหรือว่าอย่างอื่นที่ที่หลายๆตอนนี้โรงทานเยอะแล้วนะครับไม่ไม่พอด้วยต้องเอาเต็นท์มาเพิ่มอีกครับคนก็มาร่วมทำบุญเยอะเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายรูปที่
เหรอครับ อืม ครับ
ผู้ที่มารอร่วมพุทธาภิเษกให้พี่ชมครับก็อยู่บนศาลานะฮะยังไม่ได้ถ่ายให้ครับ
อ๋อเหรอครับ ครับครับแล้วก็ผู้คนนี่เรียกว่าทยอยกันมาเต็มที่แล้วแล้วก็มีวันนี้เห็นว่ามีพิธีเรียกว่าอะไรพุทธาภิเษกก่อนก่อนวาระใหญ่เนี่ย เป็นไงบ้างครับเริ่มไปแล้วหรือยังครับ
ก็พิธีจะเริ่มประมาณสี่โมงครับ
โอ้สี่โมงเย็นนะครับ
พิธีเริ่มประมาณสี่โมงเย็นครับก็เดี๋ยวผมก็จะอยู่ในพิธีเหมือนกันครับก็วันนี้ก็มีพระเกจินะครับหลากหลายท่านก็มาร่วมปลุกเสกกับหลวงปู่
อ๋อ
เหมือนกับว่าวาระแรกนะฮะก็ปลุกเสกสองวันนะครับจริงๆแล้วนะฮะก็คือ
โอ้แล้วครับโอ้
ไหนๆก็คือคนก็มานอนรอแล้วครับวันที่เก้าก็ปลุกเสกหลวงปู่ก็บอกว่าปลุกเสกเลย ก็ปลุกเสกเลยแล้วก็วันที่สิบก็ก็จะได้ปลุกเสกพิธีใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับ
อืม ครับครับเอ่อนอกจากว่าเหรียญพญาเต่าเรือนแล้วเนี่ยที่ที่ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่อะบางคนก็ศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงปู่ปั่นอย่างเช่นว่าวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาอยากจะไปเอ่อเช่าบูชาในวันพรุ่งนี้ด้วยเนี่ยพอที่จะมีเอ่อใคร ให้ให้บูชาบ้างไหมครับเนี่ย
มีครับมีก็มีแผงพระที่ในวัดก็มีอยู่สองสามแผงครับพรุ่งนี้ที่มาปกติเขาก็อยู่ที่วัดอยู่แล้วก็ก็มีเต่า
อ๋อ
รุ่นแรกอยู่ครับให้บูชาอยู่ครับแต่ราคาก็ต้องว่ากันไปตามตามสากลนะครับที่เขาเล่นหากันอยู่
อืม อ๋อเหรอครับ อะฮะ ครับ
ครับ
โอ้ตามตามนั้นแล้วกันนะครับอืม
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ทางเรียกว่ายิ่งกว่าพร้อมซะอีกนะครับในการเอ่อจัดพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย
ครับ
อ่า
ก็ตอนนี้ก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆพิธีวันนี้ก็คือพิธีจริงแล้วครับตอนเย็นเนี่ยครับ
อืมครับครับครับโอ้ ก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับเอ่อพี่กรณ์เมืองกาญแล้วก็หลายๆคนที่ไปเปิดโรงทานในครั้งนี้แล้วกันนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่
ครับผม